ช่วงนี้ก็ชาวไร่ชาวนานะ ออกมาดูข้าวจ้ะ ออกมาดูคงดูข้าว นี่ไงหอยเชอรี่ เนี่ย หอยเชอรี่มันชอบมากัดกินต้นข้าวแม่นบ่พี่ มันชอบกัดกินต้นข้าวนะเดี๋ยวเราก็จะไปกัดมันเหมือนกันแหละเนี่ย มันชอบมากัดกินต้นข้าวแล้วแบบเห็นไหมไข่ของมันสีชมพูอ่ะ ตอนแรกเข้าใจนึกว่าไข่แมงดาที่ไหนได้ ไข่หอยเชอรี่เนาะ มาเฮาเอิญหอยหน้าเด้ตะกี้หอยหน้าหอยหน้า
หอยหอยหน้าหอยขมก็หา
แมน
นี่ก็หา
หอยหน้า หอยจูบหอยขม อืมหอยดากแหลมๆนะหอยขม หอยจูบพี่น้อง อืม อันนี้หอยหน้า แต่ว่ากันเข้าเจ้าก็มาตำใส่สบู่ฮงเด้ก็กินแซ่บกินนัวนะพี่น้อง เนาะ ก็เฮ็ดให้สำเร็จรูปแล้วก็กินแซ่บคันว่าให้ไปเก็บน้ำทองให้ท้องน่านบ่ไปเก็บเด้อ อุ้ยเสียงเครื่องบินพี่น้อง เสียงเครื่องบินเครื่องบินพูน เสียงเครื่องบินได้ยินเสียงเครื่องบินไหมคะ มองบนท้องฟ้าเด้อเห็นไหมเห็นเครื่องบินไหม มองไม่เห็นหรอกเนาะภาพมันอยู่ไกล แต่ถ้ามองจริงๆภาพอยู่ใกล้ๆเองจ้ะ มองไปเห็นชัดมากโอ้ยเครื่องบินทหาร เครื่องบินทหารจ้ะ โอ้ ใช่แล้วจ้ะพี่ๆเครื่องบินทหารเพราะว่าช่วงนี้ตามเขตชายแดนแถวจังหวัดสุรินทร์ นะคะก็มีเหตุการณ์ซึ่งยังไม่เป็นปกติจ้ะ อ่ะมาเฮ็ดนากันต่อพี่น้องอืม เนี่ยมาหอดนี่แล้วเอ้ยพี่สาวระดับมาหอดนี่ละภาษากันนั่งเฮ็ดคลิปก่อนเดี๋ยวจังสิลงซอยเฮ็ด เนี่ยมาซ้ำเขาพี่น้องเอ้ยซ้ำสิได้เป็นเม็ดแต่ละเม็ด เมื่อยอืม อ่ะนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะ อ่าใครดูจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ลืมกดติดตามให้กำลังใจกันได้นะคะนะคลิปธรรมชาติดีๆแบบนี้จากช่องฟ้าสางที่สังขะก็จะนำเสนอแล้วก็นำมาให้ทุกคนได้รับชมภาพบรรยากาศธรรมชาติท้องทุ่งนา ตลอดไปเด้อ นะคลิปนี้ก็คงจะขออนุญาตจบคลิปก่อนมาอู้แดดฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งตาข่อยเหี่ยวมาแล้วอืมเท้ากามมาเยือนแล้วอ่ะคลิปนี้แค่นี้ละจ้าโชคดีทุกคนปังๆนะคะสวัสดีค่ะ